นะคะ อันนี้คือลักษณะการแบ่งผมแนวปารยาสนะคะ ที่เขาทำกัน อ่า แล้วก็เนี่ยเสียไปด้วยนะคะ แล้วเวลาตัดผมแบ่งผมเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็จะเป็นแนวเดี๋ยวนะ นี่เมื่อวานให้ดูเป็นรูป
อาจารย์จะแคปหน้าจอไว้หน่อยไหมคะ
เป็นรูปนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามันหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้น
ใช่ใช่
อ่า เสร็จแล้วงานที่ได้ออกมา นี่ก็จะประมาณนี้แนวสไตล์
สวยอ่ะ
นะคะ มีมิติของสี อ่า เห็นไหม
อ่ะแบ่งผมแบ่งผมรูปแรกเมื่อกี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะได้แบบ
ใช่ใช่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดู มีแบบไหนอีก อ่า นี่คืองานทำ เห็นไหมคะ อันนี้แบ่งเป็นสี่ช่องต่อช่อ
โอ้ยสวยอ่ะ
นะคะ
อืมสวยดีเนาะ
อ่า ก็จะเป็นแนวไล่
ดูแล้วก็อยากทำใช่ไหม
ยังไง อันนี้เห็นไหม
ใช่โอ้ย
โอ้สวย
เห็นไหม มันจะเป็นมิติปริยัติเนี่ย อ้าวไปแล้ว
ของเขาทำได้ของเราทำไม่ได้
เนี่ย อ่า เห็นไหมคะ มันเป็นมิติ
อันนี้สวยจัง
นะคะ อันนี้ปริยัติปริยัติยังยังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ก็ใกล้ใกล้ที่จะเอาไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่ไม่เอายังอยู่
อาจารย์ตอนนี้เขาฮิตทำสีเป็นสีสีเต็มเลยเขียวน้ำเงิน
ก็คือพอทำทำสไตล์พวกเนี้ย
ทั้ง
ก็คือเป็นสีพื้นๆ แล้วก็มีมิติ แล้วก็ณปัจจุบันก็กลายเป็นแบบ เอ่อพาสเทลไปแล้ว แล้วก็อย่างงานของอย่างเนี้ย เห็นไหมคะ เห็นดีไซน์งานไหมเนี่ยก็คือดีไซน์งานของไฮไลท์คือ
อุ้ยสวย
ทำไฮไลท์เสร็จแล้วก็วางไฮไลท์เสร็จแล้ววางสี เพื่อจะโชว์
แปลกจัง
โชว์ โชว์เรื่องของ เนี่ย ไหมคะ เป็น
อืม
สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอย่างเงี้ยทำไฮไลท์เสร็จแล้วก็วาง วางไฮไลท์ตาม ตามรูป แล้วก็วางสีลงไปนะคะครอบเสร็จแล้วก็ลงสีนะคะเนี่ยสไตล์ เห็นไหมคะ อันนี้ทำเป็นรูปดาวเห็นไหมวางดีไซน์งาน แล้วก็วางดีไซน์ คือทำไฮไลท์เสร็จแล้วลงสี อ่า เป็นมิติงาน อันเนี้ยถามว่าในในจุดของไฮไลท์เนี่ยมันคือการขายชิ้นงาน คือการสร้างชิ้นงาน คือสร้างผลงานให้มันโดดเด่นที่มีความ เอ่อ โดดเด่นของทรงของสีเข้าไปช่วยเห็นไหมคะ
เท่จัง
อันเนี้ยแค่จุดไฮไลท์ของเขาคือช่อช่อด้านหน้านะอ่าตรงอื่นๆสีสวยไหมก็ก็เล่นสีก็ทำสี
สีเทาสวยจัง
แต่ว่าจุดเด่นเขาคืออ่ะมันทำให้หน้าสว่างทำให้ดูมีอะไรนะคะดูมีมิติอันนี้ก็เป็นสไตล์เห็นไหม
โอ้ย
ฟอกเหมือนกันตรงด้านบนนะคะ
แต่ปลาย
แล้วก็ทำเป็นสีบรอนซ์
โคตรเท่เลย
โอเคนะอันนี้ก็คือแนวแนวสีนะคะไฮไลท์ที่เอาไปสร้างชิ้นงานให้มันโดดเด่นแล้วก็เพิ่มมูลค่านะคะเราคิดว่าไอ้ที่เราเห็นเห็นเนี่ยมันอย่างเงี้ยทำอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่าเขาทำหัวนึงเท่าไหร่
สวย
โหน่าจะมีสามพัน
อุ้ยสองพัน
ห้าพันแน่ๆเลยค่ะ
สองพันได้
สามพันไหมคะเนี่ยห้าพันเนี่ย
สามถึงห้าพัน
โอ
อย่างเงี้ยนะ
้
นะคะ
เมื่อก่อนเคยทำคิดช่อ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ
เมื่อก่อนเขาคิดช่อละสองร้อยค่ะช่อเดียวนะหนูเคยทำ
มากกว่าไหมอืมเห็นไหมอืม
แต่พอมารู้
อย่างเงี้ยทั้งหัวล่ะแล้วแล้วอย่างปรายาสอย่างนี้ล่ะเออเนี่ยคิดว่าเราจะทำกี่พันเออเนาะนะงานงานสีจะเป็นงานที่ได้ตังค์
ใช่ค่ะแพงมาก
เพราะเวลาทำไฮไลท์แล้วมันต้องทำสีด้วยอ่าไฮไลท์
เนี่ยสวยอะ
ombre balayage อย่างเงี้ยจำ ombre ได้ไหม ombre เป็นแบบไหน ombre เป็นแบบนี้
ใช่
แล้วถ้ามีสีสันก็คือใส่เข้าไปได้เลยตรงเนี้ยหรือจะซ่อนด้านในก็เรียก ombre นะเป็นชั้นซ่อนด้านในข้างๆอะไรเงี้ยมี
อืมเขากำลังฮิตกันเลยนะตอนนี้นะ
ที่เคยเปิดให้ดูใช่ไหมคะ
อ่านั่นแหละใช่ใช่ก็จะเป็นลักษณะของ ombre
เขากำลังฮิตกันเลยตอนเนี้ย
อ่าหมดแล้วอันนี้ตามสัญญา ฮะ
จะแคปหน้าจอยังคะ
ฮะ อ่า
อาจารย์แคปแล้ว
จะได้ตัด
อ่ะ
จะได้
โอ